คดีนี้ไปดูอุบัติเหตุร้ายแรงมีตายไหมไปดู
สวัสดีครับผมนายวรนนท์พัฒทองตำแหน่งเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับอาวุโสเทศบาลนครปากเกร็ดได้รับแจ้งเหตุรถยนต์เสียหลักลงข้างทางมีผู้ติดภายในนะ
เกิดอุบัติเหตุรถชนกันครับค่อนข้างรุนแรงบาดเจ็บนี่อาสาโทรตามญาติผู้ป่วยมาแล้วครับ
อย่าตายนะอย่าตายนะตายไม่ได้
เดี๋ยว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  คุณเป็นอะไรกับคนเจ็บเนี่ย
ลูกจ้า
เอ้าลูกว่ะ
อ๋อ เขาเป็นลูกชาย ก็สมควรแล้วล่ะที่จะร้องไห้หนักขนาดเนี้ย
โถ
เขาคงเป็นห่วงแม่เขาอะคุณเป็นลูกชายใช่ไหมครับ
โอ้โห ไม่ใช่ลูกชายลูกจ้างลูกจ้าง
ฮะลูกจ้างแค่ลูกจ้างบ้าบอเอ้ยแล้วไงรักนายอย่างแรงหรือยังไงฮะร้องไห้อย่างกับเป็นแม่ตายอย่างเงี้ย
เป็นแค่ลูกจ้างทำไมต้องร้องไห้หนักขนาดนี้
ไม่ร้องไห้ได้ไงเหรอเงินเดือนยังไม่ออกเลยแล้วจะเจ๊เป็นอะไรไปอะโอ้ยแล้วลูกกับเมียจะอยู่ยังไงไหนจะค่าบ้านค่ารถค่านมลูกโอ้ยเจ๊เจ๊ตายไม่ได้นะเจ๊ตายไม่ได้
ฮะ
มีเหตุผลปะโถ ก็ได้ร้องไห้ตายตามเจ๊ไปนะโอ้ยเฮ้ยมันหวังตังเจ๊โถ เอาซะงงทั้งขบวนไม่ใช่ลูกแต่ใช่ลูกลูกจ้างไงงงไหมล่ะ
สมควรแล้วล่ะที่จะร้องไห้หนักขนาดเนี้ย
งงดิ
เขาคงเป็นห่วงแม่เขาอะคุณเป็นลูกชายใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ลูกชายลูกจ้างลูกจ้างไม่ร้องไห้ได้ไงเหรอเงินเดือนยังไม่ออกเลยแล้วจะเจ๊เป็นอะไรไปอะโอ้ยแล้วลูกกับเมียจะอยู่ยังไงไหนจะค่า
ฮะ
งง
โอ้ยเจ๊เจ๊ตายไม่ได้นะเจ๊ตายไม่ได้
เมื่อถึงที่เกิดเหตุทำการช่วยเหลือนำคนเจ็บออกมาสู่จุดปลอดภัยสักพักเนี่ยมีผู้ชายเนี่ยก็ร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตายโวยวายไม่มีสติไร้สติเลยนะครับจนเจ้าหน้าที่เนี่ยได้เข้าไปพี่เป็นญาติเขาเหรอครับก็ผมไม่ใช่ญาติครับผมเป็นลูกจ้างอ้าว
ได้ยินอย่างนี้ผมงี้น้ำตาร่วงเลยสงสารไม่ได้สงสารลูกจ้างนะสงสารเจ ขนาดจะตายยังตายไม่ได้เลย
ขอขอบคุณคุณวรนนท์พัดทองเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอาวุโสเทศบาลนครปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเรื่องไม่ใช่ลูกชายแต่เป็นลูกจ้าง